บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ วันนี้จะป้าส้มจะมาเล่าเรื่องของการหมักดินนะคะ อันนี้คือเศษอาหารค่ะ พอดีมันหมดอายุ เศษซาลาเปา เศษผัก หมดอายุ คือซื้อมาไว้แล้วก็ไม่ได้กินค่ะ ป้าส้มไม่สบายก็ไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่ก็จะเป็นหัวผักกาด มันนานแล้วคงกินไม่อร่อยแล้วก็เลย คิดว่าเอามาหมักเป็นปุ๋ยดีกว่าเนาะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ให้เขาย่อยง่าย พวกพืชผักผลไม้ต่างๆ เขาก็จะมีสารอาหาร มีสารที่ไปบำรุงต้นพืชได้นะคะ เป็นผลก็ไปบำรุงผลได้ คือแต่เดิมเคย เคยหมักเป็น เป็นเศษผักผลไม้หมักในน้ำกับน้ำตาลนะคะ ที่เราหมักกันทั่วไป ปรากฏว่ามันไม่โอเคกับที่บ้านป้าส้มค่ะ มัน มันมีกลิ่นบ้าง เวลาเปิดถังเปิดอะไรแบบเนี้ย มันก็มีกลิ่นรบกวนนิดหน่อย ก็เลยคิดว่าใช้วิธีนี้ดีกว่า คือป้าส้มก็ใช้วิธีนี้นานแล้วค่ะ เพราะว่าหาวิธีจะทิ้งก็เสียดาย จะทิ้งผักทิ้งเศษอาหารเศษอะไรพวกนี้เราก็เสียดาย แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เราก็มีดินอยู่นี่นา เราก็หมักเอาดินกลบมันน่าจะช่วย ช่วยกำจัดกลิ่นได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ลองดูค่ะ ลองดูจากการหมักเศษปลา เศษปลาที่เรากินปลาเผา เอามาหมักแบบนี้แหละ ใส่ในกระถาง รองข้างล่างด้วยดินก่อน ในดินเขาก็จะมีจุลินทรีย์อยู่บ้างนะคะ รองใน รองดินเล็กน้อย แล้วก็เอาพวกเศษอาหารใส่ลงไป แล้วก็กลบด้วยดินอีกรอบนึงค่ะ แต่ถ้าเป็นกระถางสูงหรือเป็นเข่ง เราก็อาจจะทำเป็นชั้นๆค่ะ ก็คือเศษอาหารชั้นหนึ่ง ดินชั้นหนึ่ง เศษอาหารชั้นหนึ่ง ดินชั้นหนึ่ง แต่อันนี้เป็น เป็นกระถางเตี้ยๆเล็กๆ ป้าส้มก็เอาชั้นเดียวนี่แหละพอละ แค่นี้นะเสร็จแล้วป้าส้มก็มีเศษข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มก็เก็บไว้นานในตู้เย็น ก็เลยเสียดายเหมือนกันนะเนี่ย กระดูกหมูอร่อยอร่อย แต่มันเก็บนานแล้ว เก็บนานแล้วคงกินไม่ดีค่ะ ก็เลย เอามาใส่ ถังหมักดีกว่า เราไม่ได้กินเราก็ยังเอามาทำประโยชน์ต่อได้ ก็เลยจะใช้วิธีนี้ค่ะ การหมักแบบนี้เราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ อันนี้เราก็จะมีเศษใบยอเมื่อเช้านี้ตัดต้นยอ ต้นยอเขาอยู่ หลังบ้านแล้วเขาอยู่ใกล้ห้องน้ำ คิดว่ารากเขาไปรบกวน รบกวนการระบายน้ำในห้องน้ำค่ะ ก็เลยตัดทิ้ง ก็เอาใบยอมาช่วยกลบ เห็นใบยอแล้วก็เสียดายนะ ไปทำกับข้าวน่าจะอร่อย แต่ป้าส้มก็ทำไม่เป็น ยังไม่มีแรงทำด้วย ก็ เอาใส่แบบนี้ก่อนเนาะ แบบนี้ให้เกือบเกือบเต็มนะคะ ใส่ลงไปอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็จะช่วย กลบกลิ่นข้างล่างได้ด้วย ปิดลงไปเลย แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็หาดินมากลบข้างบน ถ้าไม่มีดิน ก็เอาเป็นพวก ขุยมะพร้าวก็ได้ค่ะ ช่วงนี้ป้าส้มไม่มีดินติดบ้านเลย ก็จะมีแต่ขุยมะพร้าว ก็เอาขุยมะพร้าวนี่แหละเนาะ กลบลงไป กลบลงไปแบบนี้ค่ะ กดให้แน่นนะคะ เขาจะได้ช่วยกลบกลิ่นได้ เสร็จแล้วก็รดน้ำนะ แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เราก็ทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาดูกัน วิธีสังเกตก็ง่ายๆค่ะ ถ้าเขาได้ที่แล้วมันจะมีหญ้าขึ้นมี ต้นไม้เล็กๆขึ้นมา อันนั้นก็แปลว่าใช้ได้แล้ว เรียบร้อยนะคะ เราก็วางไว้อย่างนี้แหละ ช่วงนี้ฝนตกบ้างอะไรบ้างก็จะมีความชื้นอยู่ ให้เขา ย่อยสลายไปตามกาลเวลา แล้วเราก็หาต้นไม้มาปลูกกัน บ๊ายบายค่ะ